ถ้าใครรู้จักพวกเขาจะรู้ว่าไม่ใช่คน ก็เพราะเขามีตัวตนที่เป็นควายชะงนนั้นเป็นพี่และมีน้องชื่อว่าชะงายเป็นสองควายที่ช่างสงสัย โลกนี้ยังมีอะไรให้ตั้งคำถามอีกมากมายมาสนุกกับสองควายที่ช่างสงสัย
น่ากินจัง ฉงนฉงายและเพื่อนหนู นั่งกินมะม่วงเปรี้ยว จิ้มเกลือบ้าง จิ้มกะปิบ้าง และยังมีน้ำปลาหวานด้วย
อืม น้ำปลาหวานทำมาจากอะไรมั่งครับ ทำไมอร่อยจัง
มีกุ้งแห้งตำจนฟู หอมแดงซอย น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว กับพริกขี้หนูนิดหน่อย
สูด อร่อยจัง
อามะม่วงหมดแล้ว
ไม่เป็นไร มีผลไม้รสเปรี้ยว มะต่างๆที่กินกับน้ำปลาหวาน กะปิและเกลือได้อีก คือมะยม มะกอก และมะดัน
โอ้ย สงสัยว่าถ้ากินหมดนี่ฉงายต้องปวดท้องแน่ๆ
อืม ใช่ อย่ากินมากนัก เพราะของเปรี้ยวและรสจัดเป็นอาหารเสาะท้อง
เอ๊ะแต่ไม่เหมือนใจเสาะ
ใจเสาะ แปลว่าใจไม่เข้มแข็งอดทน ใจขี้กลัว ไม่ทนต่อความยากลำบาก
แต่ฉงายว่าจะลองชิมมะยม มะกอก และมะดัน จิ้มกะปิ จิ้มเกลือและน้ำปลาหวานหน่อย
กินหน่อยนึงด้วย
พี่ฉงนก็หน่อยนึง
<laughs> กินอะไรกัน กินด้วยคนสิครับ โอ้ของเปรี้ยวตระกูลมะ
มาเลยขอนลอย
สนุกสนานสำราญใจกันดีนะคะ พูดคุยกัน กินผลไม้เปรี้ยวกัน
ขอลอยไม่กลัวของเสาะท้อง เพราะขอลอยไม่ใช่คนใจเสาะ <laughs>
เห็นเด็กๆกินมะม่วงมะดันมะยมแล้วเข็ดฟันจริงๆ ขอกินผักบุ้งกรอบๆจืดๆแบบเต่าดีกว่า แต่อดไม่ได้ที่จะคุยเรื่องเกลือต่อนะครับ สำนวนเกลือที่หลานๆรู้จักมีสำนวนอะไรบ้างครับ ใกล้เกลือกินด่างหมายถึง การมองข้ามสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวซึ่งมีคุณค่ามากกว่ากลับไม่สนใจแต่กลับไปเอาสิ่งที่อยู่ไกลหรือหายากและมีคุณค่าน้อยกว่ามาใช้
โอ้ยเพื่อนรักไปท่องเที่ยวประเทศสเวชิงกรองมา สนุกสวยงามสมคำล่ำลือไหม
โอ้ยสนุกอะไรได้ เส้นทางลำบากทุรกันดารที่พักก็ไม่ดียุงเยอะและร้อนมาก แถมที่เที่ยวที่ว่าสวยนักสวยหนาไปดูแล้วมีแต่หินกับดอกไม้เหี่ยวๆสู้เที่ยวจังหวัดต่างๆของไทยไม่ได้ ฮ่าใกล้เกลือกินด่างจริงๆ
จริงด้วยบ้านเราน่าเที่ยวใกล้ๆเนี่ยก็มีตั้งหลายจังหวัดอ้าวแล้วนั่นจะออกไปไหนอีกเหรอ
จะไปอาบน้ำนะสิ ที่เมืองสเวชิงกลองน่ะมันกันดารน้ำไม่ไหลสักหยด
อ่าไปเจ็ดวันเธอก็
ไม่ได้อาบน้ำเลย
ฮ่าฮ่าเที่ยว
สำนวนเกลือเป็นหนอนหมายถึง คนใกล้ชิด คนภายในที่ทำงานเดียวกัน คนในครอบครัวหรือเพื่อนทรยศหักหลังเรา
ในการวางแผนโจมตีข้าศึกในสงครามครั้งหนึ่ง
เจ้าเห็นช่องเขานั่นไหม อูกันเว่ยเจียงหลัวปิงชาน ข้าศึกจะเดินทัพข้ามแม่น้ำ เย่เลี่ยงเจียงเหอ
อ๋อเข้าใจแล้วนะท่านแม่ทัพข้าศึกผ่านแม่น้ำเย่เลี่ยงเจียงเหอตัดเข้าช่องเขาอูกันเว่ยเจียงรั่วปิงชานเราจะตีโอบให้ถอยร่นไปทางใต้
ใช่แล้ว
ผลก็คือการรบพ่ายแพ้เพราะข้าศึกรู้แผนการล่วงหน้า
ฮะฮะฮะโอ้ยโอ้ยเหนื่อยโอ้ยข้าเอาตัวไม่รอด
ที่เป็นอย่างนี้เพราะเราต้องมีหนอนบ่อนไส้
ไม่ก็เกลือเป็นหนอนเอาความลับไปบอกข้าศึกสรุปว่าหนอนไม่น่าไว้วางใจ
ไม่จริงครับ ไม่จริง หนอนบางตัวก็ดีนะ ช่วยพรวนดินทำให้พืชงอกงาม
เกี่ยวกันไหมเนี่ย
กาลครั้งหนึ่ง มีหนูสองตัวเดินทางไปผจญภัยในทะเลกว้าง
โอ้ทะเลแสนงามฟ้าสีครามสดใส เราท่องเรือไปเล่นเที่ยวในทะเล
แต่หนูจ้อยรู้สึกเวิ้งว้างเหงาใจยังไงก็ไม่รู้มองไปทางไหนก็เห็นแต่ขอบฟ้าน้ำทะเลสีคราม จะดีไม่น้อยถ้าเราเจอแผ่นดินบ้าง เอ้ยหนูจ้อยว่าพายุจะมาแล้วทำไงดีล่ะ
พายุเป็นเรื่องธรรมชาติอาจเกิดขึ้นเมื่อไรก็ได้หนูจ้อยไม่ต้องกลัวไปหรอกเรือเราแข็งแรงพอ
ยายฟ้าผ่าอีกแล้วอ่ะอ่ะอ้าวหนูที่น้องน้อยหายไปไหนล่ะเฮ้ย เฮ้ยตกน้ำไปหรือเปล่า ทิ้งน้องน้อยเธออยู่ไหน
อยู่นี่ ก้มไปดูว่าน้ำเข้าเรือไหมอ่ะ จ้า
เอ้ยว้
ว่ายจนเหนื่อยล้าและหนาวเหน็บ โชคดีที่เจอเกาะแห่งหนึ่ง หนูทั้งสองสลบไสลไม่ได้สติ เขากำลังคิดว่าจะกลับบ้านยังไง
ใช่อืมว่ายน้ำมานานจนเป็นหวัดเลย นี่หนูจอย เราจะหาทางกลับบ้านได้ยังไงอะ
โอ้กล่องใส่ของที่เราเอามาด้วย ลองดูไหมมีอะไรมั่ง อาจจะมีของที่พาเรากลับไป หรือขอความช่วยเหลือได้
หนูทั้งสองช่วยกันเอาว่าวขึ้นฟ้า ปล่อยให้ลอยเด่นอยู่อย่างนั้น เผื่อว่ามีคนสังเกตเห็นจะได้มาช่วย เขียนข้อความบนกระดาษ ม้วนใส่ขวดปิดฝาแน่น ปล่อยลงน้ำ ให้คลื่นและกระแสน้ำพาไปที่ใดก็ตาม เผื่อจะมีคนเก็บได้ เปิดออกอ่านแล้วมาช่วยพวกเขา ทั้งว่าวและข้อความใส่ขวดจำเป็นต้องมีพลังงานที่ช่วยให้เคลื่อนที่ นั่นก็คือ
ลม ลมทำให้เกิดคลื่นในทะเล พัดพาขวดใส่จดหมายของเราไปหาผู้ช่วยเหลือ
และลมอีกนั่นแหละที่ช่วยให้ว่าวของเราลอยบนฟ้าได้ หวังว่าจะมีใครสักคนเห็นนะ
หวังว่าอีกไม่นานคงมีคนช่วยเรา
หวังว่าจะมีอาหารกินมื้อนี้นะ กินอะไรล่ะพี่ หอยก็กินแล้ว จับปลาไหมล่ะ
นี่ต้นอะไรไม่รู้มีลูกให้กินบ้างไหมอ่ะ อู้หู
เจ้ยกินลูกนี้แหละ
อะ ฮะ ฮะ อืม อืมเสื้อผ้า เธอมีเสื้อกับกางเกงหนูทิ้งน้องน้อยก็มีเสื้อและกางเกง
ใช่ คนละชุดไง
อือเรารอดแล้ว
หมายความว่าเราจะกินเสื้อผ้าเพื่อความอยู่รอดเหรือครับ
ไม่ใช่ เราจะใช้เสื้อผ้าแทนใบเรือ
อ๋อ เออ แล้วเรือล่ะ
เศษไม้นั่นไงทำแพได้
ในที่สุดสองสหายก็กลับบ้านได้เพราะลม พลังงานที่ทำให้สิ่งต่างๆเคลื่อนที่
เย
เย้
้
ผ่านไปหลายปี หนูทั้งสองยังจำเหตุการณ์ติดเกาะได้ดี
อืมตื่นเต้นนะฉันจำได้ว่าเราแทบหมดหวัง
เออโชคดีที่เกาะที่ติดไม่ไกลจากฝั่งมากนัก เอ๊ะ นั่นอะไรอ่ะ
คลับคล้ายคลับคลานะอืมเหมือนจะเป็น
ขวดใส่ข้อความขอความช่วยเหลือที่เขาลอยทะเลไปเมื่อหลายสิบปีก่อนนั่นเอง
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย หนูติดเกาะ
หนูติดเกาะ
ปาดาปาดาปาปาปาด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 าปาเปา ปาดา ปาดาปาปาปาดาปาดาปาปาปาดาปาดา ปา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 ดาปาดา ปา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 ดาปาดาปาปาปาดาปาดาปาดาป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 า ว้า